อรุณสวัสดิ์ครับ วันนี้สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งเนาะเรากลับมาสู่ห้องเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์อีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้เราก็จะมาเรียนเรื่องการถามจำนวนหลังจากที่เราได้ฝึกนับเลขถึงหนึ่งถึงยี่สิบไปเมื่อวานนี้ การถามจำนวนในภาษาอังกฤษนะครับ เราจะใช้คำศัพท์คำว่า how many ลูก how many how many เนี่ยมันจะแปลว่าจำนวนเท่าไหร่ ซึ่งการถามว่าด้วยคำว่า how many เนี่ยเราก็จะตามด้วยสิ่งที่เราอยากจะทราบ ซึ่งสิ่งที่เราอยากจะทราบนั้น จะต้องเติม s หรือ es เพื่อแสดงให้มันรู้ว่ามันเป็นจำนวนที่มีมากอยู่แล้ว เพราะเราไม่รู้จำนวนไง เราก็เลยต้องเดาไว้ก่อนว่ามันมีมากนะครับ โดยใช้คำว่า how many เช่น นักเรียนอยากจะถามว่ามีสุนัขกี่ตัว ตอนนี้นักเรียนยังไม่รู้เลย นักเรียนก็จะใช้คำว่า how many dogs เห็นไหม แล้วก็ต้องเติม s เพราะเรายังไม่รู้จำนวนกี่ตัวนะครับ นี่คือการถาม แล้วเวลาตอบเราจะตอบอย่างไร นักเรียนการตอบนะครับ ในกรณีที่มันมีหนึ่งตัวหรือหนึ่งหน่วยนับเนี่ย เราจะใช้คำว่า there is a หรือ one ก็ได้ a กับ one เนี่ยเขาแทนด้วยเลขหนึ่งนะลูกนะ แทนด้วยเลขหนึ่งและตามด้วยสิ่งที่เราต้องการจะบอกเขา เช่นเรามีสุนัขหนึ่งตัว เราก็จะใช้คำว่า there is a dog there is a dog หรือ there is one dog there is one dog มีสุนัขหนึ่งตัวนะครับ ซึ่งสามารถเลือกตอบอย่างใดอย่างหนึ่ง แต่โดยส่วนมากเราจะใช้ a แทนเลขหนึ่งเนาะ คราวนี้ถ้ากรณีที่มีของหรือมีสิ่งของนั้นมากกว่าหนึ่งหน่วยนับ ตั้งแต่สอง สาม สี่ ห้า ขึ้นไปเนี่ย เราจะเปลี่ยนเป็น there are there are ตามด้วยเลขจำนวน ตามด้วยเลขจำนวน แล้วก็สิ่งที่เราต้องการจะบอกโดยที่ในภาษาอังกฤษมีกฎก็คือ เมื่อใดก็ตามที่มีสิ่งของในจำนวนนับมากกว่าหนึ่งนั้นจะต้องเติม s หรือ es แล้วแต่กรณีของคำประธานในประโยคนะ เช่น มีสุนัข สิบสอง ตัวลูก มี สิบสอง ตัว เราก็จะใช้คำว่า there are ตามด้วยจำนวน จำนวน สิบสอง ก็คือ twelve dog เห็นไหม ก็ต้องเติมในลูก เติม s นะครับ นี่คือการถามจำนวนและการตอบจำนวนด้วย ซึ่งจะเอาความรู้จากเมื่อวานเรื่องของตัวเลขนั้นมาบูรณาการ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างลูก นี่ พี่นกเขาก็ถามว่า how many dogs จากในรูป มีเท่าไหร่ครับ ลองนับดูซิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด คำตอบก็คือ eleven eleven มี สิบเอ็ด คราวนี้เรามานับกระต่ายนะครับ เพราะว่าพี่นกเอี้ยงถามว่า how many rabbit how many rabbit กระต่ายมีกี่ตัว อ้าว เรามานับเลย นับไปพร้อมๆกัน one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen fourteen fifteen มี สิบห้า เราก็ตอบด้วยคำว่า fifteen เนาะ ต่อไป how many bird how many bird มีนกกี่ตัว มานับพร้อมกันครับ one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve นี่ สิบสอง ตัว เมื่อมี สิบสอง ตัวเราก็ตอบด้วยคำว่า twelve อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่เมื่อเฟรมข้างต้นนั้นครูให้ตอบแบบละเอียดเลย เพราะเดี๋ยวเราจะต้องใช้ต่อในระดับป สอง ป สาม อยู่แล้ว เอาละ มาทบทวนอีกครั้งหนึ่งเนาะ เลข หนึ่งถึงยี่สิบ นะครับ one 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 two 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 three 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 four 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 five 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 six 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 seven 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 eight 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 nine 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 ten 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 eleven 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 twelve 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 thirteen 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 fourteen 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 fifteen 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 sixteen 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 seventeen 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 eighteen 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 nineteen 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 twenty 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 ซึ่งนักเรียนจำให้ดีเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเมื่อเราทำแบบฝึกหัด นักเรียนจำเลขจำนวนไม่ได้ ก็ให้นักเรียนนั้นสามารถกลับมาดูนะครับ กลับมาดูเลขจำนวนในหน้านี้ได้เนาะ ให้พวกเรานั้นกลับมาดูว่าวิธีการเขียนตัวเลขเป็นอย่างไร เพราะครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดแบบเขียนตัวเลขนะครับ ไม่ใช่ให้เติมแค่ตัวเลขเป็นเลขอาราบิกเนาะ อ้าว มาดูแบบฝึกหัดครับ ตัวอย่าง เช่นนักเรียนเจอคำนี้ นี่คือตัวอย่างเนาะ How many dogs ครูถามว่ามีสุนัขกี่ตัวจ้าในรูป นับแล้วก็จะมีทั้งหมดกี่ตัวเนี่ยลูก one two three four five six มีทั้งหมด หก ตัว ในเมื่อมี หก ตัวเราก็จะตอบด้วยคำว่า There are six dog. There are six dog. มีสุนัขทั้งหมด หก ตัวนะครับอ่านักเรียนก็เอาเลขมาเป็นตัวเขียนไม่ใช่เติมตัวเลขอาราบิกนะ มาดูเฟรมต่อไป How many cats? มีแมวกี่ตัวนักเรียนนับเองเลย one two three four five six seven eight nine ten มี สิบ ตัว มี สิบ ตัวนักเรียนจะตอบยังไง There are อะไร ตอบเองนะครับทำลงในสมุดได้เลย ข้อที่ สอง ครับ How many fish? How many fish? มีปลาหนึ่งตัวหนึ่งตัวนี่จะตอบยังไงเนาะอาจย้อนกลับไปดูตรงต้นคลิปได้นะครับต่อไป How many rabbit? How many rabbit? มีกระต่ายกี่ตัว นักเรียนก็ตอบเลย ข้อที่ สี่ ลูก How many birds? How many birds? มีนกกี่ตัว จากรูป อ่า นับแล้วก็ตอบได้เลยนะครับ สุดท้าย How many dogs? How many dogs? มีสุนัขกี่ตัว อ่า ตอบให้ถูกเนาะ เอาละ นี่เป็นแบบฝึกหัดทำลงในสมุด แล้วก็ถ่ายรูปส่งผลงานในอัลบั้มงานภาษาอังกฤษออนไลน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ